ขอโทษที่ทำเธอเสียใจ
สวัสดีครับ อยู่กับผม ทศกัณฐ์ดีไซน์นะฮะ วันนี้ผมก็จะ มา โปรโมทงานนะ ก็ไม่ไม่มีใครสั่งงานก็ช่วยๆกันสั่งหน่อยนะ โอเค เดี๋ยวผมจะเริ่มโปรโมทชิ้นงานที่ผมเคยทำแล้วกัน
เจอเธอครั้งแรกพี่ก็อยากไปขอคุณแม่
โอเคครับ
ถูกใจเธอเป็นคนแรกในพูดจริงนะไม่ได้แกล้งจะจัดดอกไม้ให้ช่อหนึ่งและเอาใจเธอมาแลกถ้าเธอตอบมาว่าไม่ฉันบอกเลยว่าคงจะแย่ถ้าเธอตอบมาว่าได้ขออะไรพี่ก็จะให้ถ้าเธอถามมาว่าชอบหรอพี่ก็จะตอบว่าใช่ยังไงก็พร้อมดูแลเธอ every day every night น้องก็ดีต่อใจน้องทำพี่ละลายยิ้มให้พี่ทำไมทำใจพี่จะวา
อยากเข้าไปตีสนิท
ยแม้เธอนั้นสอนอังกฤษ อ่านไม่จำยังไม่จำและแค่มีชีวฟิสิกส์การบ้านก็ยังไม่เสร็จ